สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมาพูดถึงกิจกรรมที่จะมาในวันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็แพ็คนักเตะที่จะมาใหม่ๆกันในวันพฤหัสนี้ครับ มีแพ็คไหนกันบ้าง เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ แน่นอนฮะสิ่งแรกล็อกอินก็ได้รับทองกันไปฟรีๆครับช่วงนี้ แจกกันทุกสัปดาห์ แจกกันไม่รู้จะแจกยังไงครับทองนะ เก็บไว้ครับ เอาไว้เปิดนักเตะที่เพื่อนๆต้องการครับ แล้วก็ส่วนต่อมาครับ Worldwide Club Tour ครับแน่นอนต้องมาอยู่แล้วครับ มาใหม่ๆก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยครับ Worldwide Club Challenge ใครมีเวลาเยอะๆเนี่ย แนะนำให้เล่นนะฮะ ฝึกฝีมือแล้วก็ได้รับ GP กันด้วยฮะ แล้วก็ Open Challenge ครับตัวนี้ก็แนะนำให้เล่นครับ ได้รับ GP เยอะมากๆครับ ส่วน Super Star Challenge ครับ สัปดาห์นี้ก็ไม่ได้มีมาให้เล่นนะฮะเพื่อนๆก็อาจจะต้องรอกันต่อไปครับ ใครที่อยากได้นักเตะตำนาน แล้วก็นักเตะบอลดำฟรีๆถ้ามาก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะฮะ แล้วก็นี่เลยฮะ Club Selection นะ โอ้โห ยังไม่มาเลยครับ อยากให้มามากๆนะ คนที่สะสมก็จะได้ครบๆกันนะฮะ และก็อย่างสุดท้ายครับเนี่ย Matchday 200 ทองกับ 400 e Football Point ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันให้ครบด้วยนะฮะ คาดการณ์อันแรกเลยครับ ชุดนักเตะที่จะมาครับ ชุดนักเตะตำนานฮะน่าจะเป็นแพ็คนี้ที่มาครับ นี่ครับปาติสโตยต้า กุลิต วิเอล่า ปูโย โรเบโต คาร์ลอส เดนิส ลออะไรแบบนี้นะฮะ ส่วน Iconic Moment ครับที่คาดการณ์ก็แพ็คแรกแน่นอนครับเป็นของ AC มิลานนะฮะ AC มิลานก็แน่นอนครับ มาโกฟานเบอร์เทนลุดกุลิต แล้วก็แฟรงค์ไลกาดแต่อาจจะสลับกันมาได้ครับ เป็นโรนัลดินโญ่หรืออาจจะเป็น อินซากี้อะไรพวกนี้ฮะ กากงกาก้าอะไรงี้อาจจะมานะฮะ ถัดมาฮะแพ็คของ FC บาร์เซโลนาครับ บาร์เซโลนาก็เช่นกันครับ นักเตะเนี่ยมีโอกาสมาเยอะมากๆครับ แต่อาจจะสลับหน้าสลับตากันมาฮะอาจจะเป็นกองหลังมา อาจจะเป็นชาบี้ อาจจะเป็นปูโยนะฮะ ให้มันเข้ากับนักเตะตำนานที่มาครับแม่พอดีจริงๆครับ ถ้าเป็นปูโยนะ และแพ็คสุดท้ายครับเป็นของ FC บาเยิร์นมิวนิกครับ บาเยิร์นมิวนิกก็น่าสนใจมากๆครับ ถ้ามาจริงก็อยากให้มาแบบนี้เลยนะฮะ ลุมมินิเก้ ลิซาลาสุ ซาลิฮามิซิ อะไรพวกนี้ครับ น่าสนใจมากๆครับ ส่วนนักเตะ Player of the Week ที่เป็นพื้นหลังสีเขียวแบบนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าสัปดาห์นี้จะมาหรือเปล่า แต่ถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมมาคาดการณ์ให้ดูนะฮะ แล้วก็โอ้โห นี่ฮะ 20 นักเตะยังอยู่กับเรายาวๆนะฮะ โอ้โห อยู่กัน 27 วันนะทั้งหมดนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยนะฮะ โอ้โห นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แหละฮะ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ